เข้าสู่บทที่ สอง กันนะครับ อ่า โอเค ตอนนี้ก็จะบอกเรื่องของ PLC ว่ามันมีหลายรุ่นนะครับ ผมจะไปเร็วๆเลยแล้วกันนะฮะ มันจะมีรุ่นเล็กรุ่นกลางแล้วก็รุ่นที่เป็นรุ่นใหญ่นะฮะ อืม ทีนี้ PLC เอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ Support เกี่ยวกับ Automation นะครับ Power Saving in ในโรงงานอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ ก็ใช้ทั้งระบบลำเลียงนะครับ พวกเครื่องจักรอัตโนมัติ หรือพวกที่เป็นแกน control ที่เป็น XY table นะครับ หรือ robot ที่เป็น arm ก็สามารถจะใช้ PLC ได้นะครับ Automatic Test Equipment นะครับ การประกอบนะครับ หรือ Test นะครับ ทดสอบเกี่ยวกับพวกลายอุตสาหกรรมที่เป็นลายประกอบหรือลาย test นะครับ ลายทดสอบได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปเร็วๆ <coughs> นะครับ อันนี้เขาใช้แม้กระทั่งควบคุมน้ำพุร้อนนะฮะ ควบคุมน้ำพุเห็นไหมฮะ ให้เกิดลำดับของการน้ำพุ ซึ่งน้ำพุมีอะไรบ้าง มีทั้งตำแหน่งหัวที่จ่ายครับ ปั๊มที่ใช้อัดแรงดันให้เกิดน้ำพุนะครับ รวมถึงการปรับค่าแรงดันให้แต่ละหัวมีแรงดันเท่าไหร่นะฮะ ก็สามารถใช้ PLC คุมได้ อันนี้ก็สามารถจะไป PLC เนี่ยไปลิงก์กับ device อื่นๆนะครับ อุปกรณ์อื่นๆได้นะครับ มากมายเลยนะครับ หลากหลายชนิดนะครับ ทีนี้อ่าเห็นไหมเข้ามาสู่โหมดของอุตสาหกรรมละ ตอนนี้เราจะเห็น ถ้าสำหรับผมในเรื่องนี้มันมันจะเริ่มคุ้นตาแล้ว มันคือเข้าไปสู่กระบวนการผลิตนั่นเองนะครับ ผลิตเครื่องจักรนะครับ เพื่อจะใช้ทำงานแทนมนุษย์นะครับ ให้เป็นอัตโนมัตินะครับ นี่แม้แต่เครื่องของการคัดหัวผักนะครับ หรือแม้แต่จะไปให้ PLC เล็กๆ เป็นตัวคุมกระบอกไฮดรอลิกสำหรับรถได้นะฮะ ก็คือมีภาครับภาคจ่าย แม้แต่คุมแสงไฟในโรงหนังโรงละครนะฮะ ก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ Money Changer นะครับ ก็คือหลากหลายอ่ะจบแล้วบทที่สองนะครับ ไปเร็วๆเลยนะฮะ สรุปก็คือมันใช้ทำได้หลายอย่างมากนะครับ ทั้งเรื่องของอ่าเครื่องจักรอัตโนมัตินะครับ หรือแม้แต่การคุมแสงสีเสียงไฟต่างๆนะครับ ร่วมกับ robot ที่เป็น Arm Table อะไรต่างๆนะฮะ ก็จบบทที่ เอ สอง นะครับ